สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับคุณเนยเดมี่วันเลิร์นไทยและ ที เอส แอล ที เค นะคะ ศูนย์รวมเกี่ยวกับการสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติ การอบรมและการพัฒนาความรู้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณเนยก็จะมาตอบคำถามที่คุณครูและนักเรียนหรือคุณแม่ๆหลายคนนะคะ ชอบทักเข้ามาถาม คือ การสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติ เราต้องเก่งภาษาอังกฤษมากน้อยแค่ไหน อ่า คำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ ครูเนยจะแชร์เพื่อนของเพื่อนครูเนยให้ฟังนะคะ เขาสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติ โดยที่เขาพูดภาษาอังกฤษแบบได้น้อยมากๆ และไม่ใช้ภาษาอังกฤษในการสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติเลยค่ะ งงไหมว่าเขาทำได้ยังไงนะคะ เออ คือเขานะคะ อันนี้คือ <laughs> ค่าค่าสอนก็จะถูกหน่อยอะเนาะ ก็แล้วแต่ว่าระดับของนักเรียนนะคะ เขาไปเจอนักเรียนที่ที่เขาพูดภาษาไทยได้แล้วนะคะ อืม แต่ว่าได้พูดได้ไม่คล่อง เขาเป็นนักเรียนที่อ่าอยู่เชียงใหม่เป็นเป็นนักท่องเที่ยวที่เขาเปลี่ยนใจทำงานออนไลน์ แล้วก็อยู่ยาวที่ประเทศไทย แล้วเขาก็เรียนการพูดภาษาไทย อ่าจากแม่ค้าจากคนรู้จักจาก YouTube อย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วเขาก็ถามเพื่อนของเนยนะคะ ว่าแบบสอนภาษาไทยให้เขาหน่อยได้ไหม โดยการพูดภาษาไทยกับเขาเรื่อยๆ เพราะเขาแค่อยากจะหาคนพูดด้วย แล้วก็ทำให้การพูดที่มันเป็นคำคำคำของเขาอ่ะกลายเป็นประโยคมากขึ้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเพื่อนเนยคือพูดภาษาไทยกับเขา แล้วก็อ่าพูดเป็นประโยคยาวๆ ถามคำถามเขา แก้ไขเวลาเขาพูดประโยคที่มันแปลกๆ อ่า ไม่ได้ว่าเช็คแกรมมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แค่แบบปรับให้มันง่ายต่อการสื่อสาร เพราะฉะนั้นเพื่อนของเนยไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษเลยในการสอนภาษาไทยนะคะ อืม เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเนยจะบอกว่าการสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาตินะคะ เราสามารถเริ่มได้ทุกระดับขึ้นอยู่กับนักเรียนต่างชาติที่เลือกเรียนกับเรานะคะ สามารถเริ่มได้แบบ เอ่อ โดยที่เรายังภาษาอังกฤษไม่เก่งอะ แล้วก็พัฒนาภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกับการที่นักเรียนพัฒนาภาษาไทย หรืออาจจะหาเป็นบัดดี้ที่แบบเป็นเพื่อนที่แลกเปลี่ยนภาษาด้วยกัน เขาสอนอังกฤษให้เรา เราสอนภาษาไทยให้เขาแบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็มีนะคะ แต่ถ้าจะใช้แบบนี้นะคะ เพื่อนของเราคนนั้นนะต้องพูดภาษาไทยได้ระดับหนึ่ง และเราก็ต้องได้ภาษาอังกฤษระดับหนึ่งนะ มันถึงจะทำให้ เอ่อ พัฒนาไปแบบระยะยาวได้นะคะ อืม อันนี้ในกรณีที่หาแบบแลกเปลี่ยนเรียนภาษาด้วยกันนะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ่อเราพูดภาษาอังกฤษในระดับสื่อสารได้ เช่นแบบเออเออเราเคยทำงานเซเว่นอีเลฟเว่นอะแล้วแบบฝรั่งฝรั่งเขางงมีคำถามแล้วเราก็ช่วยตอบคำถามได้แล้วเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นสามารถอ่าตอบคำถามฝรั่งได้โดยไม่ติดปัญหา ใครที่อยู่ในระดับนี้แล้วนะคะ ก็เริ่มสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติได้เลยค่ะ อันเนี้ยสามารถสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติ กลุ่มที่เป็น beginner ได้เลยนะคะ แค่เนี้ยเรียบร้อยพร้อมแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าฝรั่งเวลาเขาจะสื่อสารกับเราหรือมีคำถามอะค่ะ บางครั้งเขาก็ไม่ได้ใช้คำถามที่มันยากหรือซับซ้อนเลย อืม ใครที่เริ่มแบบนี้นะคะ ก็ควรคุยกับนักเรียนให้เข้าใจนิดนึงว่าเออครูไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนะ เพราะฉะนั้นก็คือบางครั้งอาจจะต้อง Google แล้วก็สื่อสารกัน แต่ถ้าใครที่มั่นใจว่าเออเราเก่งภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย เออแล้วก็แบบพัฒนาแป๊บเดียวก็สื่อสารได้แน่นอนนะคะ แต่อาจจะยังรู้สึกว่าเออตื่นเต้นไม่รู้ว่าอืมจะหานักเรียนยังไง จะเริ่มฝึกยังไง และต้องสอนเนื้อหาไหน เริ่มจากจุดไหนก่อนอ่านก่อน หรือฟังพูดก่อนหน้าอะไรแบบนี้ค่ะอ่า ที เอส แอล ที เค ช่วยได้นะคะ เรามีหลักสูตรสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาตินะคะ สามารถทักแอดมินไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ